สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นพลังงานของชาวธาตุดินนะ ราศีพฤษภราศีกันและราศีมังกร คนที่คุณถอยออกมานะคะ ฝั่งนี้นะคะสำหรับชาวธาตุดิน ตัวคุณที่มาฟังคลิปนี้ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่นะคะ ที่มาฟังคลิปนี้ชาวส่องอะไรใดๆก็แต่ตามแต่คุณอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็นคนของคุณ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เป็นการอัปเดต energy พลังงานไม่จำกัดระยะเวลา ไม่ว่าคุณจะมาชมคลิปนี้ช่วงไหน วันเวลาไหนได้ทั้งหมดทั้งสิ้น เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะ พลังงานตัวตนของคุณนะคะ ตอนนี้ Six of Swords ชาวธาตุดินอาจจะมีการเดินทางช่วงนี้นะคะ อาจจะมีการเดินทางช่วงสั้นๆ ชีวิตกำลังเปลี่ยนผ่าน แล้วก็ปล่อยให้อะไรก็แล้วแต่มันเป็นไปตามเงื่อนไขของกาลเวลานะคะ ในความสัมพันธ์นี้ก็เช่นกัน สมมุติว่ามันมีระยะทางระยะห่างก็คืออาจจะได้เดินทางโคจรกลับมาเจอกันนะคะอาจจะได้มาร่วมงานกันมาเจอหน้ากันนะนะคะสิ่งที่ตัวคุณคิดหรือคาดหวังว่าเวลาที่ห่างกันไปเนี่ยอะไรมันจะดีขึ้น และเวลาที่วนกลับมานะคะ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะคะ มันก็จะรอการเริ่มต้นรอความชัดเจน หรือรอการพัฒนาในความสัมพันธ์ อะไรที่มันเป็นอุปสรรคปัญหามันก็จะคลี่คลายผ่านพ้นไปนะคะ ในชีวิตคุณชาวธาตุดิน ตอนนี้หมอเห็นพลังงานสิ่งนี้ ตอนนี้คุณอาจจะกำลังเดินทาง เดินทางไปหรือเดินทางมาอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ในพลังงานของคุณตรงหรือเปล่านะคะ ช่วยคอมเมนต์บอกหมอแจนด้วยนะคะทุกคนเรามาดูฝั่งคนของคุณนะ เขาได้ Ace of Pentacles โอ้โห my god แสดงว่ามันเป็นไพ่ที่ดีทีเดียวเชียวแหละ คนคนนี้นะคะกำลังนะได้รับข่าวดีของชีวิต หรือถูกหวย หรือได้รับการเลื่อนยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้รับเงินก้อนใหญ่ได้โชคได้ลาภหรือในความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ ถ้าคิดว่าความสัมพันธ์นี้คือเขานะเจอคุณเนี่ยเขาคิดว่ามันเป็นโชคเป็นโอกาส หรือเหมือนเป็นการถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอะไรสิ่งนี้ หรือเขากำลังได้รับโอกาสนะคะที่กลับมาเจอคุณหรือพูดคุยหรือใดๆสักสิ่งสักอย่างนะคะ หรือเขาอยากจะมอบโอกาสนี้ความรักที่มีค่านี้นะคะให้คุณก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ เรามาดูว่าตอนนี้คุณมองคนคนนี้อย่างไรนะคะคุณบอกว่าคนคนนี้นะคะ เวลาที่เขาร่วมงานกับใครก็แล้วแต่นะคะเขาก็รู้สึกเหมือนว่าเป็นคนที่เหมือนมีเสน่ห์พูดคุยนะคะกับคนอื่นในลักษณะแบบว่ารักษามิตรภาพอะไรสิ่งนี้นะคะมีความสุข enjoy นะคะเขามีความสุขสนุกสนานหรือเขาสามารถคุยกับใครได้หลายคนในการติดต่อสื่อสารประสานงานหรืออะไรก็แล้วแต่เขามีความสุขที่จะเริ่มเรียนรู้หรือทำความรู้จักกับใครใหม่ๆในเนื้องานหรืออะไรก็แล้วแต่สิ่งที่คุณมองเขาอะนะคะ คือเขาจะทำ ตามที่เขาคิดว่าตัวเขาเออมีความสุขนะคะ ไม่ว่าเขาจะร่วมงานกับใคร เขาจะทำให้ความสัมพันธ์เขากับคนที่ร่วมงานด้วยนะคะ มันดู happy มันดูแบบ เอ่อเป็นไปในสิ่งที่ดีนะคะ ไม่อยากเครียด ไม่อยากซีเรียสอะไรแบบนี้นะคะ และทีนี้ แต่ตัวเขาอะถ้าจะเริ่มความสัมพันธ์ที่เป็นแบบซีเรียสจริงจัง หรือ อ่าจะเริ่มความสัมพันธ์ที่เป็นแบบจริงจังซีเรียส อาจจะมากกว่าเพื่อนร่วมงาน อาจจะมากกว่าลูกน้องเจ้านายหรือคู่ค้าคู่สัญญาอะไรสิ่งเนี้ย คนคนนี้คุณมองว่าเขาอะ ค่อนข้างเลือกมากนะคะ ไม่ใช่เรื่องมากนะ เลือกมากนะคะ ถูกใจอะไรยากอะไรที่เป็นความสุขของเขา เขาก็จะทำสิ่งนั้น แต่ถ้าเกิดว่าไม่เป็นความสุขหรือไม่พอใจ หรือสิ่งนั้นน่ะไม่ได้นำมาความสัมพันธ์นั้นไม่ได้นำมาซึ่งความสุขให้ตัวเขาเขาจะไม่โอเคนะคะ คนคนนี้เป็นสิ่งนี้คุณกำลังมองแบบนี้อยู่ตรงหรือเปล่านะคะ ชาวธาตุดินทุกคนบอกหมอแจนด้วยคอมเมนต์รายละเอียดได้นะคะ หมอแอหมอแจนอ่านทุกคอมเมนต์นะคะที่รัก เรามาดูฝั่งคนของคุณนะคะ ตอนนี้เขาเขามองคุณอย่างไรนะ เขาบอกว่าคุณน่ะ เป็นคนมีเสน่ห์มากๆเลย ไม่ว่า เขาจะเห็นคุณช่วงไหนหรือไม่เห็นหรือกลับมาเห็นเนี่ย เขาก็รู้สึกตกหลุมรักคุณทุกที โอ้ my god นะคะ เขาบอกว่าตัวคุณนะมีเสน่ห์มากเลย แล้วที่สำคัญนะ แลดูแบบเป็นคนมีความสุขอะไม่ต้องมีแฟนคุณก็มีความสุขนะคะ ใช้ชีวิตในไลฟ์สไตล์แบบสบายๆ มีเงิน มีเงินเที่ยว มีเงินกิน มีเงินช้อปปิ้ง มีเงินจับจ่ายใช้สอย สบาย คุณใช้ชีวิตแบบมีความสุขนะคะ อยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองคนเดียว แล้วก็มีเสน่ห์มากๆ ที่สำคัญนะ เขารู้สึกเหมือน in love หรือตกหลุมรักคุณทุกครั้งเลย ที่เห็นคุณ ไม่ว่ากลับมาเจอหรือกลับมาคุยเนี่ย เขาอดที่จะรู้สึกเหมือนหลงเสน่ห์คุณไม่ได้เลย คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ร้ายกาจเลยนะ เขารู้สึกสิ่งนั้นน่ะ นะคะ แต่เขาก็บอกว่าบางทีอ่ะคุณอ่ะมีความเป็นเด็กนะคะ เหมือนว่ามีความดื้อดึง มีความหวาดระแวง มีความไม่เชื่อใจ แล้วก็ไม่ค่อย อยากจะคุยกับใครในความสัมพันธ์ใหม่ๆมันเหมือนว่าคุณอ่ะ จะคุยแค่ระยะเวลาไม่นานมาก นะคะอ่ะตัวคุณนะไม่รู้หมอไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า นะหมายถึงว่าคุยปุ๊บนะถ้ามันเป็นสิ่งที่ ไม่ไม่มีความสุขเออความสัมพันธ์เนี้ยนะคะสมมติว่าคุณคุยกับเขาและเขารู้สึกทำให้คุณรู้สึกอึดอัดแล้วไม่มีความสุขเนี่ย คุณก็จะชิ่งหนีไปอะไรสิ่งเนี้ยนะคะเขาคุณก็ไปใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ของคุณที่เป็นโสดนะมีความสุขอะไรสิ่งเนี้ยนะคะคุณก็ไปใช้ชีวิตแบบ activity ของคุณสิ่งใหม่สิ่งผจญภัยสิ่งใหม่ผู้คนใหม่งานใหม่อะไรก็แล้วแต่ที่คุณจะทำสิ่งนั้นนะคะ แล้วก็มีความแอบดื้อ <laughs> แอบดื้อดึง มีความแบบเป็นตัวของตัวเอง บางครั้งเหมือนอารมณ์มีความเป็นเด็กที่เหมือนจะเอาแต่ใจนะ <laughs> หมอว่าเขาน่าจะมองสิ่งนั้นนะคะจากที่หมอเห็นว่าเด็กถือดาบอะนะ หวาดระแวงที่หนึ่งนะ อาจจะจ้องมองดูอะไรก็แล้วแต่นะ จ้องมองพิจารณาดูเขาพินิจพิเคราะห์ก็ได้นะคะ หวาดระแวงเขาก็ได้ หรือว่าจะคุยแค่ผิวเผินก็ได้ ไม่อยากลงลึกในรายละเอียด ยังยังยังอยากรักษาเอ่อ energy ของความโสดอะไรสิ่งเนี้ยนะคะแบบฉันฉันคิดว่าฉันมีเอ่อเหมือนเหมือนว่าตัวคุณอะคุยกับเขาแบบนิดๆหน่อยๆเพื่อให้รู้สึกเหมือนว่ามีพลังงานของความรักลุ้นนิดนึงให้มีพลังงานของความใจฟูนิดหน่อย แต่ถ้าซีเรียสจริงจังอะคุณก็ยังไม่ได้ขนาดนั้นเนี่ยเขามองสิ่งนี้นะ อันนี้หมอไม่รู้นะว่าจริงหรือเปล่า บางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยไม่จริงเลยหมอแจนหนูอยากจะชัดเจนจริงจังจะตาย แต่เขาไม่ชัดเจนจริงจัง คือบุคลิกของคุณหรือเปล่า การกระทำของคุณหรือเปล่า ว่าอยู่ได้ด้วยคนเดียว อยู่ได้ด้วยตนเองโดยที่มีความสุข เพราะว่าสิ่งที่ challenge ท้าทายในความสัมพันธ์นี้เก้าเหรียญคุณอย่าลืมนะคะเก้าเหรียญเป็นคนที่โสดสวยและรวยมาก ถ้าเป็นผู้ชายก็คืออยู่ได้ด้วยตนเองนะคะไม่ยังไม่มีภรรยาคุณก็โอเคคุณก็มีความสุขอะนะคะนึกออกไหมเก้าเหรียญคือไพ่ของคนโสดที่มีความสุข มีเงินช้อปปิ้ง มีเงินกิน มีเงินใช้ เราไม่จำเป็นต้องพึ่งสามีหรือภรรยาของเรานะคะ เข้าใจใช่ไหมหมอถึงต้องแปลสิ่งนั้นนะ สิ่งที่เขามองคุณโอเคนะ แล้วก็ในความสัมพันธ์นี้นะ ตัวคุณน่ะรู้สึกว่ามันเหมือนคุณรู้สึกเหนื่อยอ่ะกับความสัมพันธ์ที่เป็นเพื่อนร่วมงานเป็นมิตรภาพ หรือสิ่งที่คุณอ่ะจะทำให้คนคนนี้มีความสุขในความสัมพันธ์มิตรภาพที่ร่วมงานเนี่ยนะคะ คุณรู้สึกเหมือนว่ามันเป็นภาระนะ ความสัมพันธ์นี้ที่แบกไว้ หมอกำลังเห็นว่ามันจะเป็น energy เหมือน friend with benefit หมอเห็นสิ่งนี้เลยนะคะ ทีนี้ความรู้สึกของคุณบอกว่าการรอคอยที่จะพัฒนาแล้วจะได้เริ่มต้นอ่ะความสัมพันธ์ที่มั่นคงจริงจังอ่ะตัวเขาอ่ะจะถูกใจหรือเลือกคุณหรือเริ่มต้นให้คุณอ่ะเป็นแฟนแบบจริงจังอ่ะมันตอนไหนฉันรอเธอนานแล้วนะอะไรสิ่งเนี้ยนะคุณรู้สึกอย่างเงี้ยใช่หรือเปล่าช่วยตอบหมอแจนด้วยนะคะเพื่อนๆเรามาดูเขาบ้างนะคะ ความรู้สึกของเขาในความสัมพันธ์เนี้ยนะเขาบอกว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ไกลห่างไกลนะคะ คุณอาจจะเคยเดินห่างเขาไปนะเขามองย้อนหลังมองหันหลังนะมองหันหลังกลับไปว่า ตอนที่เราห่างกัน ตอนที่เราไกลกัน ไม่ได้เจอกันนะคะเขารู้สึกว่าตัวคุณอะเหมือนเคยสนใจเขากำลัง in love กับเขาแล้วอยู่ดีๆ วันดีคืนดี คุณก็ห่างไปทิ้งเขาไปหรือหายไปอะไรสักอย่าง มันเป็นความเจ็บปวดเสียใจที่ที่ในอดีตอะเขายังจำได้ดี มันเหมือนคุณกำลังรู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์คุณเลือกได้นะคะฉันไม่อยากจะรอ สิ้นสุดการรอคอยแล้วก็เลยไปไม่ได้รอไม่ได้ถามเขาไม่ได้พูดคุยไม่ได้ถามไม่ได้พูดคุยอะไรบางอย่างนะคะ อาจจะอยู่ดีๆก็หายไปหรือเงียบไปหรือคุณถอยออกมาอะไรสิ่งเนี้ยนะเขาก็เลยรู้สึกเหมือนว่าเขาจำได้นะ <laughs> ในอดีตนะคุณเคยทิ้งเขาไปเออเป็นสิ่งนี้ขึ้นมาเลยเพื่อนๆนะเขาบอกว่าเขาเจ็บปวดนะนะคะและเขาก็ยังจำได้ว่าในอดีตคุณตอนรู้จักกับเขาใหม่ๆอ่ะคุณน่ารักคุณเหมือนเป็นคนที่สนใจเขาก่อนนะ เพราะเขาหันมาสนใจคุณเท่านั้นแหละคุณกลับพลิกลำ เหมือนว่าตัวเองอ่ะเออมีเสน่ห์เออนะคะว่าเลือกได้แล้วคุณน่ะจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ก็ได้อ้าวละสินะพลังงานพลิกกลับนะคะเพื่อนๆนะหมอไม่รู้นะว่าชาวธาตุไฟกับชาวธาตุดินคุณกำลังคบกันหรือเปล่าหรือคุยกันหมอไม่รู้นะวันนี้มีราศีอะไรบ้างเดี๋ยวดูก่อนนะ มีราศีพิจิกนะคะพลังงาน The Death น่าจะเป็นคนที่หายไปคนเก่าความรักเก่าความสัมพันธ์เก่าคนที่เป็นพ่อไม้แม่ไม้เหมือนกันก็อาจจะเป็นได้คือคนที่เคย ครองตัวเป็นโสดนะคะครองตัวเป็นโสดด้วยอะไรก็แล้วแต่คือคนที่เคยผ่านประสบการณ์ชีวิตความรักมาแล้วก็อยู่ได้ด้วยตนเองมาสักพักสักระยะหนึ่งและพอมาเจอกันและกันเนี่ยนะคะมันเป็นสิ่งที่เหมือนคุณสองคนกำลังได้รับโอกาส นะคะมองเห็นโอกาสว่า คนนี้แหละคนนี้แหละแต่มันมีสถานการณ์ที่อยู่ไกลห่างไกลแล้วก็ นะความสัมพันธ์สิ่งที่คุณอยากบอกเขาก็คือ ตอนนี้นะคุณคิดมากว่าความสัมพันธ์นี้มันเคยจบไปแล้วหรือมันกำลังจะเริ่มหรือกำลังคิดทบทวนนะคะว่า ในอดีตน่ะ เอ่อในอดีตนะคะ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันเหมือนว่า ความรู้สึกอะที่มันดีฟมันดีฟลึกเกินไปหรือมันอินเทนส์เกินไปรักมากหึงหวงรุนแรงโกรธเกลียดรุนแรง อาจจะรักหรือหลงอะไรสิ่งนี้นะคะมากจนเกินไปเกินกว่าใจคุณจะควบคุมคุณก็เลยถอยห่างหรือนี่ห่างคนคนนี้ออกมาก่อนให้วันเวลาเนี่ยมันผ่านไปก่อนเพื่อคุณจะควบคุมพลังงานหรือสถานการณ์เพราะตอนนั้นคุณรู้สึกรักแรงหึงหวงเขาคุยกับใครหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะรู้สึกว่า คนนี้คือใครอะไรยังไงขนาดคู่ค้าเพื่อนหรืออะไรก็แล้วแต่คุณก็จะรู้สึกหึงไปหมดเลยมันทำให้คุณควบคุม control ไม่ได้ไฟรักความรู้สึกที่คุณมีต่อคนคนนี้มันแผดเผาใจคุณคุณเกินควบคุมนะคะอาจจะเป็นสิ่งที่ดึงอาจจะดึงเอาพลังงานเก่าของคุณขึ้นมาด้วยก็ได้นะคะว่า คนเก่าคืออาจจะแทงข้างหลังคุณเขาอาจจะเคยเจ้าชู้หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณก็เลิกไปพอคุณมีความรักครั้งใหม่มันทำให้คุณรู้สึกหวงแหนคนคนนี้มากเกินเบอร์ทั้งที่บางทีคนนี้อาจจะเป็นคนธรรมดาโดยที่อาจจะเป็นรูปร่างธรรมดาหรืออะไรก็แล้วแต่โดยที่ถ้าถามคนอื่นคนอื่นก็บอกมึงไม่จำเป็นต้องหึงคนนี้เลยคนนี้ก็เบสิกเบเบบ้านๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ทำไมเรารู้สึกสิ่งนั้น เพราะว่าสิ่งเก่าที่เคยอยู่ในใจเราที่เคยเจ็บปวดอ่ะมันอ่ะขึ้นมาในความสัมพันธ์ของคนนี้เราอ่ะไม่ได้รู้สึกเราไม่สามารถแยกแยะอารมณ์นะคะอารมณ์ความรู้สึกของเรานะคะว่าเฮ้ยมันคนละคนทีนี้เราก็เลยจำเป็นต้องถอยห่างออกจากคนคนนี้มาก่อนเพื่อให้ความรู้สึกรักหรือใจเราเนี่ยมันเหมือนไฟอ่ะที่ร้อนลนร้อนรุ่มน่ะมันไหม้เพลิงเผาผลาญที่เรากำลังจะเริ่มความสัมพันธ์เนี่ยเราก็ต้องทำให้มันจบไปก่อนนะคะพอวันผ่านไปเหตุการณ์ผ่านไปทีนี้คุณรู้สึกว่าโอเคคุณ stable แล้วสามารถอยู่ได้ด้วยตนเองแล้วคุณทั้งคู่นะคะเก้าเหรียญเนี่ยหมายถึงว่าคุณรู้แล้วแหละว่าการที่เราจะรับใครสักคนหนึ่งหรือคุณกำลังรออีกหนึ่งเหรียญที่มาเติมเต็มคุณเนี่ยคุณจะต้องมั่นคงในตัวเองรักในตัวเองแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองว่านะคะฉันน่ะเห็นคุณค่าในตัวเองสมมติถ้าฉันเป็นม่ายอ่ะยกตัวอย่างผู้หญิงสมมติผู้หญิงถ้าผู้หญิงเป็นม่ายเนี่ยฉันก็ยังมีศักดิ์ศรีและมีคุณค่าฉันนะคะจะไม่ลดคุณค่าตัวเองนะถ้าใครรักฉันจะต้องเสิร์ฟสิ่งนั้นให้ฉันฉันขอแค่เหรียญเดียวนะคะเพื่อมาเติมเต็มนะคะทีนี้นะสิ่งของเขาวันนี้เห็นไหมเขามีหนึ่งเหรียญโอกาสนั้นเหรียญเนี้ยที่เขาจะมอบให้คุณไปสิบเหรียญนะคะพลังงานเนี่ยสิ่งที่เขาอยากบอกคุณนะคะสองเหรียญการสมดุลพลังงานการวนกลับมาเจอกันการขอโอกาสการขอทบทวนความสัมพันธ์การประนีประนอมการเขาเรียกว่ามันจะเป็นการหวนคืนกลับมานะคะแสดงว่าคนนี้กำลังขอโอกาสที่ได้เจอคุณหรือหวนหวนโอกาสนะกลับมาเจอกันหรือไปมาหาสู่อะไรสิ่งนี้นะคะคนคนนี้กำลังต้องการสิ่งนี้คนของคุณนะนะคะทีนี้ถ้า <laughs> นะใครนะคะต้องการที่สนใจนะจะดูดวงส่วนตัวนะคะรู้สึกว่าเวลาเราหมอแจนอ่านพลังงานคนที่คุณถอยออกมาหรือสถานการณ์ความรักเนี่ยเออมันตรงกับคุณนะคะเราอยากรู้ดวงของคุณคนของคุณนะคะเอาแบบพูดคุยนะคะเราจะได้เข้าใจว่าเออตัวคุณคนของคุณเนี่ยสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์มันจะเป็นอย่างไรอยากถามอะไรหมอเนี่ยถามได้นะคะภายในสามสิบนาทีมีราคาบอกหรือใครอยากจะคุยปรึกษาแบบฮิวใจว่าเออทำไมเวลาเรามีความรักเนี่ยเราเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้อยากให้ไพ่บอกนะคะเพื่อแก้แก้ไขปมของเราว่ามันเป็นสิ่งไหนกลัวอะไรนะคะเพราะเราหาจุดบอดเจอเราหาวิธีการแก้ไขเวลาที่เราจะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์เราจะไม่หึงหวงคนคนนั้นหนักมากเราจะไม่หวาดระแวงเราจะไม่กลัวเราจะไม่กังวลเราจะไม่ด้อยค่าตัวเราเองอันนี้มันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์นะคะอาจจะเป็นกับคนนี้ก็ได้หรืออาจจะเป็นคนใหม่ที่เข้ามาทำให้คุณนะนะสามารถสมดุล energy พลังงานนะคะประคับประคองความรักอารมณ์ emotional เราในเวลาที่เรา in love เนี่ยนะเราจะสามารถควบคุม control ได้คุณจะรู้แนวทางหรือมุมมองหาวิธีการแก้ไขให้เรามีความรักความสัมพันธ์ที่ success นะคะถ้าสนใจโปรโมชั่นอันนี้ที่หมออธิบายเนี่ย นะคะราคานะต้องซื้อโปรสองชั่วโมงคุยครั้งแรกหนึ่งชั่วโมงหรือว่าคุณจะคุยสามสิบนาทีสี่ครั้งก็ได้นะ นะโอนยอดแล้วก็ส่ง sales slip นะคะขอคนที่พร้อมโอนสำหรับคนที่จะ add ไลน์ ไอ ดี นะคะ ส่วนใครที่สมัครสมาชิกช่องอันนี้จะได้รับสิทธิพิเศษนะคะมันจะมีดาวรูปสีเขียวรูปสีน้ำเงินเวลาคอมเมนต์หมอแจนก็จะกลับไปพูดคุยไปตอบนะคะคอมเมนต์กับคุณนะคะ กดที่ลิงก์นะสมัครสมาชิกช่องใต้ description นะคะรายละเอียดมันจะอยู่ด้วยกันเลยกับการดูดวงส่วนตัวนะคะ กดลิงก์เสร็จสมัครสมาชิกต่อเดือนนะคะแล้วก็ คุณจะได้รับชมคลิปวิดีโอก่อนใครนะคะเพื่อจะได้รู้แนวทางนะคะว่าเออไพ่มันกำลังเตือนสิ่งนั้นบอกสิ่งนี้หรืออะไรก็แล้วแต่ในความสัมพันธ์ที่ไพ่จะบอกนะคะ เพื่อทำให้เราอะเหมือนมี guideline นำทางเราจะได้เดินไม่ผิดพลาดนะหรือมีอาจจะมีคำอธิบายอะไรบางอย่างเพื่อได้ประโยชน์ใน ตัวคุณนะคะส่วนใครที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกเลยเพราะว่าช่วงนี้หมอแจนจะไม่ค่อยมี ค่าโฆษณานะคะรายได้จาก YouTube เนี่ยมันน้อยมากๆเลยนะคะถ้าคุณคิดว่าโอเคคุณพอที่จะสมัครสมาชิกช่องเพื่อสนับสนุนหมอแจนนะคะคุณก็ กดลิงก์ได้นะคะ YouTube น่าจะได้ประมาณสี่สิบหมอน่าจะได้ประมาณยี่สิบอะไรสิ่งเนี้ยนะคะ หรือใครที่แบบว่าเออทำไม่เป็นนะหมอแจนทำอย่างไรกดลิงก์ทำไม่เป็นไม่รู้มันหักบัญชีอะไรยังไงมันยุ่งที่ทำไม่เป็นโอเคคุณก็นะเลื่อนไปด้านล่างมันจะมีบัญชีที่สนับสนุนช่องกสิกรตองสี่นะคะมันจะมีรายละเอียดนะเบอร์บัญชีไว้คุณก็โอนยอดได้ เงินส่วนนั้นหมอก็ไว้ทำบุญนะคะขณะนี้หมอก็ยังปฏิบัติธรรมแล้วก็ยังทำบุญอยู่ที่วัดนะคะส่วนใครอยากจะโอนยอดผ่านรายละเอียดนะที่มาร่วมบุญกับหมอแจนก็บัญชีกสิกรตองสี่อันนั้นร่วมบุญมาด้วยกันได้นะคะ เอาละค่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนส่วนใครที่ไม่ได้สมัครสมาชิกช่องหรือไม่สะดวกนะคะชาวดินไม่เป็นไรค่ะหมอแจนก็ขอบคุณทุกครั้งที่คุณได้แวะเวียนมาช่องหมอแจนแล้วก็มาคอมเมนต์ที่น่ารักทักทายพูดคุยหรือนะคะมาชมคลิปเพื่อให้ยอดวิวมันได้เยอะขึ้นนะคะเอาละค่ะนะหมอก็จะเปิดรอบวิดีโอเป็นแบบสาธารณะนะให้พวกคุณได้ชมอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปวิดีโอนะคะเพื่อนๆเอาละค่ะคลิปนี้หมอแจนไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ